ก็ส่วนหนึ่งก็ถูกถูกให้กำหนดมาเกิดดีและเกิดไม่ดีเกิดสูงเกิดต่ำอันนี้ก็เป็นเรื่องบุญเรื่องบาป ที่เราทำมาในอดีต แต่เมื่อมาเกิดแล้วเราก็สามารถปรับได้เปลี่ยนได้ เคยมาเกิดต่ำก็สามารถทำให้ สูงได้ก็ดูประวัติของคนบางคนบางคนเกิดมายากจนแต่ก็สามารถที่จะพัฒนาตัวเองให้ขึ้นมาเป็น ผู้ที่มีฐานะหรือ มีอะไรได้ ดังนั้นไม่มีอะไรตายตัวเราสามารถที่จะ ปรับปรุงตัวเราเองได้ตลอดเวลาถ้าตราบใดที่เรายังมี ลมหายใจอยู่ ส่วนว่าจะได้มากได้น้อย ก็แล้วแต่ เหตุปัจจัยต่างๆบางทีปัจจัยทุกอย่างลงตัวมันก็ได้บางบางทีไม่ลงตัวมันก็อาจจะไม่ได้ก็ได้ เรื่องเศรษฐีบางคนก็แบบ มาจากเมืองจีนก็เสือใบหมอนใบใช่ไหมตอนนี้เป็นไงมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งของประเทศนะก็มีใช่ไหม มันอยู่ที่ การกระทำของตนด้วยและอยู่กับเหตุการณ์เหตุปัจจัยอย่างอื่นด้วยบางคนทำมาเสือเสือใบหมอนใบแต่ก็ไม่รวยก็มีเยอะแยะไป